ด่วนสะเทือนวงการกีฬาอาเซียนเมื่อเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดได้เกิดขึ้นกลางการแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติ ภาพที่ควรจะเป็นสังเวียนแห่งศักดิ์ศรีและน้ำใจนักกีฬา กลับกลายเป็นฉากความวุ่นวายที่ถูกพูดถึงไปทั่วทั้งภูมิภาค เรื่องราวเริ่มต้นจากการแข่งขันระหว่างนักมวยจากเวียดนามและฟิลิปปินส์ซึ่งถูกจับตามองอย่างมากเพราะเป็นการดวลกันของสองชาติที่ต่างมีความมุ่งมั่นจะพิสูจน์ศักยภาพในเวทีมวยไทยที่เป็นกีฬาประจำชาติของไทยและเป็นที่ยอมรับในระดับโลก บรรยากาศก่อนชกเต็มไปด้วยความคึกคัก เสียงเชียร์จากแฟนกีฬาหลายชาติในอาเซียนดังสนั่น สนามแข่งขันดูเหมือนจะพร้อมต้อนรับค่ำคืนแห่งการประลองที่ยิ่งใหญ่ แต่แล้วทุกอย่างกลับพลิกผันในเวลาอันสั้น เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นรูปเกมในช่วงต้นเป็นไปอย่างสูสี นักมวยทั้งสองฝ่ายต่างออกอาวุธแลกกันอย่างดุเดือด ทักษะการป้องกันตัวการใช้หมัดเท้าเข่าศอกถูกแสดงออกมาอย่างครบเครื่องฝ่ายฟิลิปปินส์แสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวที่ดีเยี่ยม การยืนระยะการคุมจังหวะและการออกอาวุธที่แม่นยำขณะที่ฝั่งเวียดนามพยายามเร่งเกมและหาทางกดดันคู่ต่อสู้อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปรูปเกมเริ่มเอ็นเอียงฝ่ายฟิลิปปินส์ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจน ทั้งในด้านพละกำลังและเทคนิคสิ่งนี้เองที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของดราม่าครั้งใหญ่ ในช่วงหนึ่งขององค์การแข่งขันนักมวยเวียดนามแสดงท่าทีเหมือนบาดเจ็บกระทันหัน ล้มลงไปกับพื้นสังเวียนโดยไม่มีจังหวะปะทะที่รุนแรงชัดเจน ผู้ตัดสินและทีมแพทย์ต้องเข้ามาตรวจสอบท่ามกลางความสงสัยของผู้ชมและนักวิเคราะห์กีฬา หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่านี่คืออุบัติเหตุจริงหรือเป็นการแกล้งเจ็บเพื่อหยุดเกม เมื่อการตรวจสอบดำเนินไปไม่นาน นักมวยเวียดนามลุกขึ้นมาได้แต่ท่าทีที่แสดงออกกลับไม่สอดคล้องกับอาการบาดเจ็บที่อ้างไว้ สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนกีฬาจำนวนมาก สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดเมื่อการแข่งขันดำเนินต่อฝ่ายฟิลิปปินส์ยังคงคุมเกมได้อย่างเด็ดขาด ขณะที่ฝั่งเวียดนามเริ่มแสดงอาการเสียสมาธิและความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อมีขวดน้ำถูกขว้างขึ้นมาจากฝั่งผู้เกี่ยวข้องกับทีมเวียดนามลงสู่สังเวียน เหตุการณ์นี้ทำให้การแข่งขันต้องหยุดชะงักทันที ผู้ตัดสินประกาศวอล์คเอาท์ท่ามกลางเสียงโห่ร้องและความไม่พอใจจากผู้ชมทั่วสนามภาพดังกล่าวถูกบันทึกและเผยแพร่ไปอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ กลายเป็นไวรัลในเวลาอันสั้น การขว้างขวดและการวอล์คเอาท์ถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ขาดสปิริตนักกีฬาอย่างร้ายแรง ไม่เพียงแต่ทำลายภาพลักษณ์ของทีมเวียดนามเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงขององค์การแข่งขันมวยไทยในระดับอาเซียนอีกด้วย เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนกีฬาและผู้เชี่ยวชาญดังขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายคนมองว่านี่คือการยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ และเป็นการกระทำที่ไม่เคารพคู่แข่ง ไม่เคารพกติกา และไม่เคารพผู้ชม โลกโซเชียลมีเดียกลายเป็นเวทีถกเถียงที่ดุเดือด แฮชแท็กเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ติดเทรนด์ในหลายประเทศของอาเซียนแฟนกีฬาจากไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และชาติอื่นๆ ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างรุนแรง หลายเสียงประณามการแกล้งเจ็บและการขว้างขวดว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าอับอาย บางคนถึงขั้นเรียกร้องให้มีบทลงโทษขั้นเด็ดขาด เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคต ขณะเดียวกันก็มีบางส่วนพยายามปกป้องทีมเวียดนาม โดยอ้างถึงความกดดันและอารมณ์ในเกมการแข่งขัน แต่เสียงเหล่านั้นกลับถูกกลบด้วยกระแสตำหนิที่ท่วมท้น นักวิเคราะห์กีฬาหลายสำนักออกมาชี้ให้เห็นว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหาที่ลึกกว่าการแข่งขันนัดเดียว มันเกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมด้านจิตใจ การปลูกฝังสปิริตนักกีฬาและการบริหารจัดการอารมณ์ในสถานการณ์กดดัน มวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยร่างกาย แต่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่เน้นความเคารพซึ่งกันและกัน การแสดงออกที่ขาดความยับยั้งชั่งใจจึงถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่นคุณค่าของกีฬานี้อย่างรุนแรง ในฝั่งฟิลิปปินส์นักมวยและทีมงานแสดงท่าทีสงบนิ่ง พวกเขาเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่ปล่อยให้ผลงานในสังเวียนเป็นเครื่องพิสูจน์ ความเป็นมืออาชีพของพวกเขาได้รับคำชื่นชมจากแฟนกีฬาอย่างมาก หลายคนมองว่านี่คือบทเรียนสำคัญว่าการควบคุมอารมณ์และการเคารพกติกาคือสิ่งที่ทำให้นักกีฬายิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ชัยชนะเพียงอย่างเดียว ขณะเดียวกันฝั่งเวียดนามต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ สื่อท้องถิ่นหลายแห่งตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของทีมงานและพฤติกรรมที่เกิดขึ้น บางบทความใช้คำรุนแรงถึงขั้นเรียกว่าเป็น ความอัปยศของวงการกีฬาเวียดนามเสียงเรียกร้องให้สมาคมกีฬาที่เกี่ยวข้องออกมารับผิดชอบดังขึ้นเรื่อยๆแฟนกีฬาชาวเวียดนามจำนวนไม่น้อยรู้สึกผิดหวังและเสียใจ เพราะภาพลักษณ์ของประเทศถูกกระทบอย่างหนักจากการกระทำเพียงไม่กี่นาที เหตุการณ์นี้ยังส่งผลให้เกิดการถกเถียงในระดับนโยบายกีฬา หลายฝ่ายเสนอให้มีการปรับปรุงกฎระเบียบด้านวินัยนักกีฬา เพิ่มบทลงโทษสำหรับการกระทำที่ไม่เหมาะสม และเสริมสร้างการอบรมด้านจริยธรรมกีฬาให้เข้มข้นยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยในอนาคต เพราะการแข่งขันระดับนานาชาติไม่ใช่แค่เรื่องของผลแพ้ชนะ แต่เป็นเวทีที่สะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศและภูมิภาค สำหรับแฟนมวยไทยในไทยเหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญขององค์การรักษามาตรฐานและคุณค่าของกีฬาประจำชาติ หลายเสียงออกมาปกป้องมวยไทยในฐานะศิลปะการต่อสู้ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความเคารพ พวกเขาไม่ต้องการให้ภาพความวุ่นวายและการขาดสปิริตมาบดบังความงดงามของกีฬาอันทรงคุณค่านี้ เมื่อเวลาผ่านไปแม้กระแสความร้อนแรงจะเริ่มลดลง แต่รอยแผลจากเหตุการณ์นี้ยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนกีฬาอาเซียน มันกลายเป็นกรณีศึกษาที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในฐานะตัวอย่างของสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในสนามกีฬา บทเรียนครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เวียดนามหรือฟิลิปปินส์ แต่เป็นบทเรียนร่วมกันของทุกชาติในอาเซียน ว่าการแข่งขันที่แท้จริงคือการพัฒนาฝีมือ การเคารพคู่แข่งและการยืนหยัดในคุณค่าของกีฬา ท้ายที่สุดเหตุการณ์คดีพลิกครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลง หากทุกฝ่ายเลือกที่จะเรียนรู้และปรับปรุง มวยไทยและกีฬาทุกประเภทในอาเซียนจะสามารถก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม แข็งแกร่งและได้รับการยอมรับในระดับโลกอย่างแท้จริง แต่หากปล่อยให้ความอับอายและอารมณ์ชั่ววูบมาครอบงำ สนามกีฬาก็จะไม่ต่างจากเวทีแห่งความขัดแย้งที่บั่นทอนศักดิ์ศรีของทุกคนที่เกี่ยวข้อง เรื่องราวครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวด่วน แต่เป็นสัญญาณเตือนที่ดังชัดเจน ว่ากีฬาต้องมาก่อนอัตตาและสปิริตนักกีฬาคือหัวใจที่ไม่มีวันถูกมองข้ามได้อีกต่อไป